สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน กับผมศาสนาจารย์ศรีทองสิทธิขันแก้ว ศิษยาภิบาลของคริสตจักรรวมพรเชียงราย วันนี้ ผมขอบคุณพระเจ้าที่มีโอกาสได้มาเพื่อที่จะ หนุนใจจากพระคำของพระเจ้า วันนี้ผมอยากจะพูด เรื่อง การยกโทษ และการขอโทษ ในพระธรรมมัทธิวบทที่หกข้อที่สิบสอง ซึ่งเป็นคำอธิษฐานของพระเยซูคริสต์ ที่ได้สอนพวกสาวกดังนี้ และขอทรงโปรดยกหนี้ของข้าพระองค์ เหมือนข้าพระองค์ยกหนี้แก่ผู้ที่เป็นหนี้ข้าพระองค์นั้น พี่น้องครับการยกโทษ และการขอโทษ เป็นสิ่งที่สวยงามและจำเป็นอย่างยิ่ง สำหรับเราทั้งหลาย ในการดำเนินชีวิต ในครอบครัวของพระเจ้า เพราะเหตุว่าตราบใดที่เรายังอยู่ในร่างกายนี้ เราทั้งหลายมีโอกาสผิดพลาด และต้องการรับการ ยกโทษหรือการอภัยให้เสมอ พระเยซูคริสต์เจ้านั้น พระองค์ ทรงมี พระชน ที่ พร้อมที่จะให้อภัยกับทุกคน แม้แต่ในวินาทีสุดท้าย พระเยซูก็ยังทรงให้อภัยกับผู้ที่กระทำต่อพระองค์เจ้านั้น ดังนั้นหากครอบครัวใด ขาดการยกโทษ และขาดการขอโทษซึ่งกันและกันนั้น สันติสุขและการปรองดอง ก็คงเกิดขึ้นไม่ได้แน่ ในพระธรรมยากอบบทที่สามข้อที่สิบแปดได้บอกว่า ผู้สร้างสันติ จึงจะได้เกี่ยวความชอบธรรม และอาจารย์เปาโลได้กล่าวไว้ใน โคโลสีบทที่สามข้อที่สิบสามว่า จงยกโทษให้แก่กันและกัน องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงโปรดยกโทษให้ท่านฉันใด ท่านจงกระทำอย่างนั้นเหมือนกัน พี่น้องครับในวันนี้ผมอยากจะให้เหตุผลว่าทำไมเราต้องยกโทษให้กับคนอื่น อย่างน้อยเรามีเหตุผลอยู่สามประการด้วยกันนะครับ ประการที่หนึ่ง เพราะการยกโทษให้กับคนอื่นนั้น คือการยกโทษให้แก่ตัวเองนั่นเอง ถ้าเราสังเกตจากคำอธิษฐานของพระเยซูนี้ทำให้เรารู้ว่าการที่คุณจะได้รับการยกโทษจากพระเจ้าหรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับว่าคุณได้ยกโทษให้กับคนอื่นแล้วหรือยัง เพราะฉะนั้นการยกโทษให้กับคนอื่นนั้น จึงมีผลต่อเราในการที่พระเจ้าจะทรงยกโทษให้กับเรา แต่ไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าจะเอาการไม่ยกโทษของเรานั้นเป็นเงื่อนไขต่อรองที่จะไม่ยกโทษให้แก่เรา ที่จริงเมื่อเราอธิษฐานกับพระเจ้า เมื่อเราขอรับการยกโทษจากพระองค์นั้น พระองค์ก็ทรงยกโทษให้กับเราทันทีที่เราขอจากพระเจ้า ถ้าเราสังเกตในพระธรรมตอนหนึ่งในมัทธิวบทที่สิบแปด ข้อที่ยี่สิบสามจนถึงข้อที่สามสิบห้า พระคัมภีร์ได้พูดถึงเจ้าองค์หนึ่ง ที่ยกหนี้ให้กับคนที่เป็นหนี้ท่านถึง หนึ่งหมื่น ตะลัน เพราะนั้นเมื่อเขาร้องขอความช่วยเหลือจากเจ้าองค์นี้ เจ้าองค์นี้ก็ไม่ได้ถามเขาก่อนว่าคุณยกหนี้ให้กับคนอื่นหรือยัง เจ้าเจ้าองค์นั้นก็ยกโทษให้กับคนที่เป็นหนี้ท่าน พระเจ้าก็เช่นเดียวกัน เมื่อเราร้องขอจากพระเจ้านั้น พระองค์ก็ทรงยกโทษให้กับเรา ยกหนี้ให้กับเราอย่างนั้น ดังนั้น การที่เรายกโทษให้กับคนอื่น เท่ากับเราทั้งหลายได้ยกโทษให้กับตัวเอง ประการที่สอง การยกโทษให้กับคนอื่น เป็นการเยียวยารักษาจิตใจของเราอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นเมื่อเราเป็นเมื่อเรามีความเจ็บแค้นหรือไม่ให้อภัยใครเก็บไว้ในใจของเรานานๆ สิ่งนั้นมันจะกลายเป็นเหมือนเชื้อมะเร็งที่ลุกลามจนยากที่จะแก้ไขในที่สุด เพราะฉะนั้นในพระคัมภีร์ฮีบรูบทที่สิบสองข้อที่สิบห้าจึงบอกว่า จงระวังให้ดี อย่าให้ใครเพิกเฉยต่อพระคุณของพระเจ้า และอย่าให้มีรากขมขื่นงอกขึ้นมา ทำความยุ่งยากให้ ซึ่งจะเป็นเหตุให้คนเป็นอันมากเสียไป พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นการขอโทษ และการยกโทษ จึงเป็นยารักษาที่ดีที่สุด เรียกว่าดียิ่งกว่า การให้เหตุผล อย่างเช่นอาดัมเอวา เมื่อทำผิดกับพระเจ้า แทนที่เขาจะขอโทษพระเจ้า แต่เขากลับใช้เหตุและผล จนในที่สุด เขาต้อง เสื่อมจาก สภาพ ของความชอบธรรมที่พระเจ้าสร้างเข้ามาตั้งแต่ต้น นั้นถ้า เรา ปรารถนารับการยกโทษ ก็ให้ เรา ขอโทษจากพระเจ้า ในมัทธิวบทที่เจ็ดข้อที่หนึ่งก็ได้บอกว่า อย่ากล่าวโทษเขา เพื่อพระเจ้าจะไม่ทรงกล่าวโทษท่าน นี่เป็นพระวจนะของพระเจ้า แปลว่าถ้าเราปรารถนา ที่จะให้พระเจ้าปลดปล่อยเรา เราก็ต้องปลดปล่อยพี่น้องของเราก่อน บางคนพูดว่า ฉันจะให้อภัยก็ได้ แต่ให้เราต่างคนต่างอยู่ ไม่ยุ่งเกี่ยวกัน หรือบางคนก็บอกว่า ฉันจะให้อภัยก็ได้ แต่เขาจะต้อง เป็น จุดจุดจุดตามที่เราต้องการคือมีเงื่อนไขนั่นเอง เพราะฉะนั้น การยกโทษหรือการให้อภัย แบบมีเงื่อนไขนั้น จึงเป็นอุปสรรคต่อการให้อภัยที่แท้จริง นี่เป็นประการที่สอง ประการที่สาม การยกโทษให้กับคนอื่นนั้น ทำให้ นำมาซึ่งสันติสุขและสันติภาพที่แท้จริง พี่น้องครับแท้จริงคำว่าการขอโทษ มีความหมายเดียวกันกับคำว่าการคืนดี เมื่อเรายกโทษให้กับคนอื่นแปลว่าเราได้คืนดีกับคนอื่นด้วย สองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่สิบเก้าได้บอกว่า คือพระเจ้าทรงให้โลกคืนดีกันกับพระองค์ โดยพระคริสต์ มิได้ทรงถือโทษผิดบาปของเขา เพราะฉะนั้น เป็นไปไม่ได้ที่เราจะไปประกาศการคืนดีแต่ว่าเรายังทะเลาะกัน เรายังไม่คืนดีกัน บางคนก็อาจจะบอกว่า เรายกโทษให้แต่ไม่คืนดี พี่น้องครับแท้จริงคำว่าการไม่คืนดี มีความหมายเดียวกันกับคำว่าไม่ยกโทษนะครับ เพราะนั้นการยกโทษให้กับคนอื่นจะไม่เกิดขึ้น ถ้าคนคนนั้นยังมีหัวใจแห่งการไม่ให้อภัยหรือไม่ไม่ยกโทษ เพราะว่าคนที่ไม่ยอมยกโทษให้กับคนอื่น ก็คือคนที่จะไม่ยอมขอโทษใครเช่นเดียวกัน พระคัมภีร์ข้อสุดท้ายในลูกาบทที่หกข้อที่สามสิบเจ็ดก็ได้พูดไว้อย่างนี้ว่า อย่าวินิจฉัยเขา และท่านทั้งหลายจะไม่ถูกวินิจฉัยโทษ และท่านทั้งหลายจะไม่ถูกกล่าวโทษ จงยกโทษให้เขา และเขาจะยกโทษให้ท่าน จงให้เขาและท่านจะได้รับด้วย และในตักของท่านจะได้ตวงด้วยทนานอันใด พระเจ้าจะทรงตวงให้ด้วยทนานอันนั้นและให้แบบยัดสันแน่นพูนล้น เพราะฉะนั้นพระคำของพระเจ้าที่ได้นำมาตรงนี้ ก็เป็นข้อเตือนใจว่าถ้าเราอยากได้รับการอภัยก็ให้เรามีหัวใจในการที่จะให้อภัยกับผู้อื่นด้วยเพราะฉะนั้นขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านในพระคำของพระเจ้าวันนี้ขอขอบคุณขอพระเจ้าอวยพรครับ